เฮ้ยเฮ้ย เงยหน้าดิ โอ้ยมีซอน มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมิซอนวันนี้มิซอนมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆคะ
ลูกตาค่ะ
คืออะไรลูกตาเดี๋ยวดูสิ
เจลลี่ลูกตา
โอ้ เยลลี่ลูกตาเต็มกล่องเลยโอ้โหมีสีอะไรมั่งเนี่ยมิซอนลองเปิดให้เพื่อนๆดูสิคะ
อ้าว
ไหนลอง
สีแดงสีฟ้า
นะจริงเหรอ
สีเขียวสีส้ม
เดี๋ยวลองมาเทบนพื้นดูสิลิ ลองเทบนพื้นเลยระวังมันกลิ้งตกนะหยิบมาวางเร็ว โอ้
สีแดงเหลือแค่อันเดียวแล้ว
ดูสิ เอาเร็วๆใส่มาเลยโอ้ เยอะมากเลย โอ
จะแกะให้ดูนะ
้ เอามิซันจะแกะให้ดูแล้วเหรอแกะยังไงเนี่ยเพื่อนๆดูใกล้ๆสิคะ แกะดิแกะเร็วฮึบ อ้าวแกะไม่ออกเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ได้แล้วเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยสิอ้าวดูดิมันเหมือนลูกกระตาจริงเลยอะ โหน้องซันลองแกะสีฟ้าสองอันดูสิ จะกินลูกตาอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมันปิ้นแล้ว เป็นไงรสชาติเป็นไง อร่อยไหม อร่อยอะคะโอ้ เดี๋ยวเราลองมาแกะ แม่มีไอเดียแล้วเดี๋ยวแม่ว่าแม่จะลองเอาลูกตามลองมาแปะหน้าน้องซอนดูดีกว่าน้องซอนเอาตาสีอะไรมั่ง สีอะไรเอาตาสีอะไร เอาสีอะไร อยากตาสีอะไร สีเขียวสองอันเลยเหรอ สีเขียวสองอันเลยนะมาเลยอยู่คุณแม่ช่วยนะอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เงยหน้าดิ เฮ้ย เอาสองข้างเลยไหมลองดูสองข้างเลยนะลองดูนะ มีซอน มีซอนดูหน้ามีซอนดิ มีซอนดูดิเฮ้ย เยอะมากอ่ะมันจะหลุดออกมาไหม
อะไร
อุ้ย
เหนียว
มันเหนียวเหรอ เดี๋ยวคุณแม่ลองมาแปะแขนน้องดีกว่าดูซิมันจะ เยอะขนาดไหนเนาะ โอ้ ซอน แขนน้องซอนยาวมากเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยลูกตาหายแล้ว โอ้ย สีอะไรอร่อยสุดคะ สีอะไรอร่อยสุด สีอะไรอร่อยสุดคะ น้องซอนชอบกินสีอะไร
สีเขียวยังไม่ได้ลองเลย
จริงเหรอเดี๋ยวเราแปะสองข้างไปแกล้งพี่ซีนไหม แปะตาเดี๋ยวไปแกล้งพี่ซีนกันดีกว่าไปดูดูสิแปะสองข้างเลยเอามือมาเอามือมา วึบเดี๋ยวแกะอีกนะแปะอีกนะแปะอีกนะแปะอีกนะอุ้ยน้องซอนดูดิระวังนะ ระวังนะเอาไปแกล้งพี่ซีนเร็ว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  เฮ้ย ฮะ
เรื่องผี
เหมือนผีจริงๆอ่ะ
ไม่ก็เหมือน SCP
น่าจะแปะตุ๊กตาด้วย
ไม่ก็เหมือน SCP อะแม่
เออซีพีแปะตุ๊กแปะแก้มแปะแก้ม
ไม่
เอาไม่เอาวะ เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยแล้วนี่จะหลุดแล้วเนี่ยไปเร็วเดินไปเร็วไปแกล้งพี่ซีเร็ว แกล้งพี่ซีเร็วดูแขนน้องมีแต่เลย
อีอะไรอ่ะ
เฮ้ยมาดูดิ
เป็นเอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนอะไรทุกอย่างเลยอะในหนังอ่ะเรียกว่าตามจะเยอะๆหน่อยตรงแขนอ่ะแล้วมันดุมๆแล้วไม่ค่อยรู้ดูผ่านตาไหน
เออ <laughs> ถ้ามาแปะเต็มหน้าพี่น้องซอนนี่จะแบบน่ากลัวเหมือนกันนะ ลองไหม
เลอะ ที่แน่ๆเลอะ
ลองแปะหน้าพี่ซีนดีกว่า ให้ดูหน้าพี่ซีนแม่ว่าไม่เหมือนลูกตาเลยพี่ซีนทำอ่ะ เหมือนคนเป็นสิวอ่ะ
เหนียวสุดเลย
เหนียวเหรอ ไปเอาไปให้น้องไปให้น้องไป เป็นยังไงคะมิซอนสนุกไหมคะลูกสนุกชอบไหมคะน้องซอนว่าสีไหนอร่อยสุด
เพราะว่าสีแดง
สีแดงอร่อยสุดเหรอ
นี่แน่สีแดงเลย
เหรอจริงๆมันมีแบบที่มันมีแบบสอดไส้ด้วยนะน้องซอนอยากลองแบบสอดไส้ไหม อยากลองไหมเดี๋ยวแม่ไปดูแบบสอดไส้มาให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้น้องซอนจะไปแบ่งเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะไปเปิดเพื่อนๆที่โรงเรียนเนาะโอเคงั้นสำหรับวันนี้น้องซอนลาไปก่อนดีกว่าเนาะดีไหมคะอ่ะจบคลิปให้หน่อยค่ะ
สำหรับวันนี้น้องไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ว้ายหนีไปแล้ว
Skip to my loo, my darling.